อ่ะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องต้นไม้นะครับ สั่งซื้อต้นไม้มาจาก บ้าน Marangmod Aquatic Plant นะครับอ่ะเราได้สั่งต้นอะไรมาดูเลยครับ แกะเลยกรีดเลย กล่องเนี้ยส่งมาจากภูเก็ตนะ2 วันมั้ง อากาศร้อนๆเนี่ยดูดิต้นไม้เป็นไงมั่ง แกะเลยจ้า เปิดออกมาแล้ว กล่องมีกระดาษทิชชู่ห่อมา เดี๋ยวมาดูต้นไม้เลยครับ ต้นแรกอู้ร้อนร้อนจีเลย อากาศร้อนมากช่วงนี้ แกะมาเลยครับเขาแพ็คมากระดาษทิชชู่เปียกเนี่ย โอ้อุณหภูมินี่สูงน่าจะสูงมาก แกะเลย ต้นแรกที่เราจะได้เห็นกันก็คือ โอ้ มี bubble ห่อข้างในอีก แหมแพ็คมาดีมากเลยนะเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
ค่อยๆตัดดูครับ ต้นแรกคือ โอ้ นี่คือต้นอะไร มองไม่อ๋อรัดวิเจียเมตานะครับ นี่รัดวิเจียเมตา2 วันผ่านไปยังดีอยู่ครับ ลงน้ำไว้
ตาม
และต้นนี้โทนีน่าครับ แพ็คมาดีมากเลย
ยังสดอยู่เลย
ใส่ bubble ยังสดอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็มาแช่น้ำไว้นะครับ มาร้อนๆเลยเนี่ย ก็ต้นไม้แพ็คดีมากครับ ส่งมาก็จะมีโทนีน่านะครับ ต้นนี้ รัดวิเจียเมตา นี่ก็โทนีน่า อันนี้ก็จะเป็น ก้านธูปเขียวนะครับ สนใจอยากได้ต้นไม้ก็ไปสั่งได้นะครับ ที่เพจ Marangmod Aquatic Plant นะครับ ผมนี้ผมก็จะทำการปักลงตู้แล้วครับ